สวัสดีครับทุกคนวันนี้ Changmon มีเคล็ดไม่ลับจะมาบอก สำหรับเพื่อนๆที่เจอปัญหาเหมือน Changmon อยู่นะครับ ก็คือสติกเกอร์ติดกับโลหะหรือชิ้นงานของเราถ้าเราต้องการเอาออก มีวิธีง่ายๆ ที่ง่ายกว่าใช้น้ำมันสนแล้วก็เบนซิน หรือเป็นครีมต่างๆ ที่มันทำให้เราเหม็นจมูกเปื้อนมืออะไรสารพัดหาเหวแต่ว่า Changmon มีวิธีง่ายกว่านั้นครับไปเดี๋ยว Changmon พาไปดูวิธีทำกันเลยครับผม อันดับแรกเลยนะครับให้เพื่อนๆเปิดน้ำทิ้งไว้แบบนี้ให้มันชุ่มเลยครับถ้าเพื่อนมีเวลาก็เปิดทิ้งไว้สัก5 นาทีก็ได้ครับถ้า5 นาทีนี่คือมันจะง่ายเลยนะครับเดี๋ยวดูไปกันเรื่อยๆนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะว่ามันจะง่ายเหมือนที่ผมว่าไหม เดี๋ยวผมจะใช้เหล็กก่อนครับเหล็กขูดเนาะนี่ โอ้โหง่ายมากแล้วเพื่อนๆนี่ครับ ใช้เหล็กก็ได้หรือเพื่อนๆจะใช้มือก็ได้ครับเดี๋ยวผมจะลองมือนะครับ ดูสิเพื่อนๆเห็นไหมครับว่ามันออกง่ายมากเลยครับ นี่ครับวิธีที่ ง่ายกว่าใช้น้ำมันหรือว่าใช้พวก ของอะไรที่มันเป็นแบบเคมีครับจริงๆผมไม่แนะนำนะเพราะว่ามันเหม็นนะครับอันตรายด้วยเนาะให้เพื่อนๆใช้น้ำดีกว่าครับแล้วก็ค่อยๆขูดไปเรื่อยๆใช่ไหม เนี่ยขูดง่ายนะใช้มือยังออกเลยครับดูดิหลังจากที่ผมขูดมาสักพักเพื่อนๆดูครับว่ามันเริ่มสะอาดแล้วนะครับ มันก็จะมีคราบนิดๆหน่อยๆขาวๆแบบนี้นะครับ ขาวๆแบบนี้ก็ไม่มีปัญหานะเพื่อนๆใช้ฟอยล์ล้างจานของเราครับแล้วก็สไลด์เอามาลูบอีกรอบหนึ่งมันก็จะสะอาดนะครับ ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ หากเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็กดแชร์ให้ Changmon ด้วยนะครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ